เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เป็นยังไงครับ อาบน้ำมา เป็นยังไงครับ เป็นยังไงบ้าง กับตัวเลขหวย แนวทางของทั้งช่องเฮานี่ ผู้ใดตามแน่ ผู้ใดหมานแน่ ถ้าลงน้อยให้อย่าลืมตามเด้อครับ ถ้าบ่เข้าเฮาต้องตามให้ถึงที่สุดเนาะ เป็นแนวทางของทางช่องเฮา ถ้าผู้ใดมัก เฮาบ่ได้แยกให้ แต่ว่าถ้าบ่เข้าเฮาก็ต้องตามเด้อครับเนาะ ถ้าเข้าหยุดต้องหยุด ถ้าเข้าแล้วต้องหยุด แนวทางของทางช่องเฮาครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้เนาะ ใบที่เฮาลงฮานอยนี่ ไปเข้ารัฐบาลทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะครับ เข้าบนล่างเลย ใบของฮานอยของเฮา แต่ว่ารัฐบาลเฮาก็ได้คิดแยกไว้ เฮาก็ลงเป็นคลิป 2 วันที่ผ่านมาแล้วล่ะครับ รัฐบาลนะ แต่ว่ารัฐบาลเข้าครับ งวดที่แล้วมันเข้าบนล่างเนาะรัฐบาล งวดนี้เข้าของเฮาให้ 8 เนาะ เข้า 83 ซื้อหวยก็ต้องกลับนำเด้อครับ เข้ารัฐบาลอยู่ครับ 38 หวยรัฐบาลออก แต่ว่า 86 ที่เฮาเน้นไว้มันไปออกข้างหน้าเนาะ 286 051 เนาะ บน 51 ถ้าเฮาเล่นน้อยเมื่อวานนี่ไปยาวเลยครับเนาะ ไปยาวบนล่าง แต่ว่าเฮาก็แยกไว้ครับ เฮาก็คิดแยกไว้อยู่แล้วเนาะ คำนวณแยกไว้ รัฐบาลก็คือรัฐบาล เข้าครับ เข้าล่าง 38 เข้าล่าง 38 83 ก็โอเคนะครับเนาะ โอเค ถ้าผู้ใดยังเชื่อมั่นและติดตามในตัวเลขทางช่องเฮา ขอแค่กำลังใจครับ กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ถ้า โอ้โห อย่ามาชนนั่น นั่น มันดื้ออีหลีเด้อครับ มันหลายตัวครับ ดื้ออีหลี แต่ผู้ใดเฮงๆ รวยๆ กะสนับสนุนโดยการเลี้ยงอาหารแมวทางช่องเฮาก็ได้เด้อครับเนาะ เฮาก็เลี้ยงไว้หลายตัว ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเนาะ ช่วยเหลือ การทำบุญอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าผู้ใดมันหมานเฮงๆ ได้นิด ได้ที่แบบว่าเหลือจักหน่อยนะครับผมเนาะ ก็แบ่งปันโดยการสนับสนุนช่องก็ได้เด้อครับ เพราะว่าทางช่องเฮานี่เลี้ยงแมวไว้ 7-8 ตัวครับ ก็ถือว่าทำบุญซอยกันเนาะ ที่มาลงคลิปก็ เฮาก็มีภาระ ก็คือว่าอยากหารายได้พิเศษทางนี้แหละครับผม ถ้าบ่มีไผสนับสนุนเฮาก็ขอแค่ว่าลง เพื่อมีโฆษณาเข้าพอจะได้สักมื้อละ20-30นี่แหละครับ เป็นภาระคือกันในเลี้ยงแมวหลายโตนี่เลี้ยงน้อยๆมันก็บ่ปานใดนะครับเลี้ยงหลายโตนี่ 2-3 พันคือกันนะครับโอ้บ่ไหวครับ มา ของเฮามาเว้าถึงฮานอยกันจักหน่อยกันครับ ฮานอยของเฮาก็คือว่า ฮานอยพิเศษหมู่บ้านนี่เนาะ ตัวเด่นเฮาให้หมู่บ้านนี่ก็คือ3กับ2เนาะหมู่บ้านลงให้ ฮานอยพิเศษออก921 21เฮาบ่มีเจาะตัวเจาะเฮาบ่มีครับ ตัวเจาะบ่ได้เจาะให้ ล่างออก17หลุดไปครับ ฮานอยพิเศษนี่คือว่าหลุดล่ะ ฮานอยปกติออก408ล่างออก08มันบ่แบ่งให้ผู้ใดเลยครับ08นี่ก็เลยหลุดไปครับ มันเป็นหวยหมู่ว่านนี่นำเนาะครับ08มาอีกคือเก่าเนาะ0เฮานี่ หลุดไปบ่แบ่งให้ผู้ใดก็คือหลุดเลยล่ะครับถ้าไผบ่ตาม ก็หลุดของช่องเฮานี่เนาะเฮาก็ ของเฮานี่บ่ได้แยกก็คือว่าถ้าบ่เข้าเฮาต้องตามเด้อครับ ถ้าผู้ใดยังเชื่อมั่นในฝีมือเชื่อมั่นในแนวทางทั้งช่องก็จัดไปครับจัดไปคือเฮาต้องตามนะครับผม VIP ออก036เขานะครับเขา36เข้า มาน้อยสุดท้ายพี่แล้วครับ36เขา36ตัวเน้นเฮาให้39เนาะกัน36ไว้นั่นแหละครับมันก็ถึงมาเนาะเขาประกันอีกตายอีก036 039เฮาเกือบเข้า ตรงๆเนาะ เฮาเจาะ3ตัวไว้อยู่ ล่างออก74เขาครับเขา74นำ ถ้าไผตามก็คือได้บุญล่างแหละครับ น้อยสุดท้าย น้อย VIP แน่เอาอีกแล้วมันกวนอีกแล้ว มันดื้อครับเพิ่งจะเป็นนมเด็กหน่อย แมว เลี้ยงแมวก็ว่าได้บุญแต่มันแม่นบ่น้อ เป็นหมู่กันมากกว่าแล้วครับเนาะเป็นหมู่กับคนนี่ มาเว้าถึงตัวเลขของ วันเสาร์ครับวันเสาร์ ประจำงวดวันที่17ตุลาคมพ.ศ. 2563 จากที่นับเบิ่งนี่มันเข้ามา10กว่างวดแล้ว มันไปครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางของเดือนหนึ่งแล้ว ก็หวังเป็นอย่างยิ่งมันจะเข้าทุกๆมื้อนะครับเนาะ โอ้โหยเดี๋ยวมันสิตำกาแฟข่อยเด้อบัดนี่มันหยอกกัน มา มื้อนี่วันเสาร์คำนวณได้6ตัวเด่นเฮา6กับ9ครับ6กับ9วันใจครับแต่ว่าถ้าผู้ใดมักจัดไปครับตัวเน้นตัวแดงให้65 69 65กับ69ครับตัวเน้น6จับคู่มากก็จะมี61 62มาตัวกันครับ13กับ25 65 69 61 62 13กับ25ตัวกัน ถ้าผู้ใดมัก จัดไปจัดไปนะครับผมจัดไปตัวเลขก็ต้องมีเขาไม่หลุด นะครับผมเฮาจะ อยากให้มันเข้าทุกมือแล้วครับ แต่เฮาก็ต้อง เผื่อใจไว้สำหรับ การที่มันเข้ามา10กว่างวดแล้วมันก็ มีเปอร์เซ็นต์ได้หมดแต่ถ้าใดมัก จัดไปครับ เข้ามา10กว่างวดแล้วมันก็ ธรรมดาเนาะ ถ้านับยาวมากอะมันหลายคักแล้วครับ มา ต่อกันด้วย9 9จับคู่มาก็จะมี92 95 97ตัวการครับ05กับ33 92 95 97 05 33มักกะจัดไปครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันคือว่ากดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ถ้าผู้ใด เฮงๆรวยๆ กะ ทำบุญทำทาน ทำเพื่อช่องนำเด้อครับถ้าผู้ใดไปวัดไปใส่บาตรตอนเช้ามีพระ เดินบิณฑบาตเฮาโชคดีมากกว่าใครเขาแล้วครับว่า อย่างน้อย ทางนั้นก็มีพระเดินนะครับผมเนาะบ่ต้องออกไปลำบาก ต้องไปหาใส่แค่มีพระเดินหาผ่านหน้าบ้านเฮานั่นละบุญของเฮามาถึงแล้วครับ มา เฮาสิเว้าหลายยายห่างครับ มาจับ3ตัวกันครับ3ตัวท่านได้จับ3ตัว165 169 305อีกตัวหนึ่งครับ697หวั่นใจว่ามันจะมา67บ่นำได้เด้อครับ แต่ว่าตัวกันเฮามา มีตัวกันแล้วมันก็เลยมันจะหลายตัวไปอีกครับ แต่ว่าก็มัก67อยู่ครับ ไปสำหรับมื้อนี้ก็แนวทางของเฮาก็ได้คำนวณมาให้เป็นแนวทาง เฮาก็เว้ากันเสมอครับเลขก็ต้องมีเข้ามีหลุด การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงถ้าแม่นเลขหลุดเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยถ้าผู้ใดตาม แนวทางทั้งช่องเฮามาโดยตลอด ก็ ยังพอมีกำไรอยู่ล่ะครับเนาะ เพราะว่าถ้าไปตามช่องอื่นถ้าบ่เข้าเฮาก็ อันนี้เฮาก็บ่ได้อันนี้นำเนาะ ก็คือว่าถ้าแม่นตามช่องเฮาก็ขอให้ตามให้ถึงที่สุด ถ้าหลุดก็เฮายังก็ได้สะสมมาแล้วล่ะว่า เข้า10กว่างวด เด้อครับอันนี้คือเว้ากันไว้ก่อนเนาะเลขก็ต้องมีเข้ามีหลุดประมาณนี้แหละครับผม การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงฝากให้กำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮง